กราบนมัสการค่ะปู่
เจริญพร
ค่ะ
ญาติโยม ผู้ฟังรายการโจพารวย ก็ขอให้รวยสุผู้สุคนเด้อ ผู้ใดฟัง รายการของโจพารวยก็ได้ รวยขึ้นรวยขึ้นให้ถือลอตเตอรี่300 ล้าน4 แสนพันเด้อ นอนหลับก็ได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนแบนมือไปได้แก้วมณีโชติโทษให้บ่มาห้าน นอนหลับสิได้ยังจังใดจังปาได้เงินหมื่น นอนหลับก็ฝันให้เลข3ตัวเลยเว้ย ได้เงินหมื่นแท้ นอนตื่นได้เงินแสน ไปซื้อเลข3ตัวได้เงินแสนมาเนี่ย ซื้อเลขถือแล้วแปนมือไปก็ได้เจ้ามณีโชติ เอาก็ซื้อสร้อยแสนแหวนสิงมาไว้เป็นของความของคุณเฮียนซ่าน มีเงินมีทองมีแหวน มีทองมีแก้ว เป็นว่ามันจังคำจังคูน อันนี้คำโบราณ เป็นว่าไว้ก็เว้าตามซื่อๆดอก มันความฝัน บางคนก็ฝันแน่บางคนก็ฝันบ่แน่ ปีใดมีโชค ปีนั้นฝันแน่ ปีใดบ่มีโชคปีนั้นฝันก็จำบ่ได้ ก็บ่แน่ อันนี้มันก็เป็นน้ำบุญบารมีของไผของมัน บุญญาบารมี แข่งกันบ่ได้ ก็คือแข่งเหือแข่งรถแข่งวาสนามันแข่งบ่ได้ นี่ก็ได้ มื้อแลงก็สิมันไปเล่า หาลังเทีย ได้โชคได้ไส้ ได้กินได้ทานเงินเทวดาเพิ่นว่า เทวดา เงินผลทานเฮาแต่ปางก่อน นี่ก็ได้ความ เพิ่นว่าไว้ดอกว่า จากแม่นบ่แม่นเฮากะ ฟังแหน่ บ่ฟังแหน่เชื่อแหน่บ่เชื่อแหน่ แต่ว่าบาปบุญนี่มีแท้ เชื่อ 100% คำว่าบาปบุญ บาปบุญคุณโทษมีอีหลี นั่นแหละกะ นี่ก็สิโจ เอาให้โจเว้า
จำปู่
ความไปเป็นมา ว่าลาว มันเข้าจักงวดผิดจักงวดก็เชิญโจเว้าเด้อบัด
ค่ะปู่ ลาวลงไปรอบนึงแล้วค่ะ เพราะว่ามันเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะปู่เนาะบัดนี้
จ้า
แนวทางที่ ปู่ฝันนั่นก็คือฝันแบบสองคนเนาะค่ะก็คือ คุณยายน้องนาวาเพิ่นก็ฝันคือกัน ปู่ก็ฝันคือกัน แต่ล้วนเกี่ยวข้องมาที่เลข8เนาะค่ะปู่เนาะ
จ้า
ยายนาวาฝันว่าคนปิ้งปลาไม้เพิ่นนั่นสองหีบเป็นไม้หีบนะ
จ้า
แล้วก็
จ้า
ปลาอยู่บวกควายน่ะว่าซั่นหลายหลายว่าซั่นอันนี้คือสาเหตุที่มีเลข8งวดที่พัน
จ้า
งวดนี้ว่าซั่นเถาะ แล้วปู่ก็ฝันว่าอั่น
จ้า
เขาเอา อิหยังมาให้ปู่ก็หึ เพิ่นเอาอิหยัง
อันนี้มันจำ เอา ยังไม่จำอะไรเด้อความฝัน
ของปู่ฝันเกี่ยวกับ8อ๋อพระมาบวชอยู่หมู่9
โอ้พามาบวชมานะ
แม่นพระมาบวชอยู่หมู่9พระใหม่ ก็เป็นเลขที่มา8เนาะจ้ะ
อ้าว เออ
บัดนี้ฝันแล้วบอกกับปู่จั่งใด เมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนนี่ฝันเห็นเขาใส่เบ็ด เบ็ดปลา เบ็ดกบเพราะว่า กับฝันว่าไปหาต้นย่างกำลังสิ ในต้นย่างเป็นเบี้ยมาปลูกว่าซั่นปลูกต้นไม้ก็น่า นี่ก็ความฝันก็เลยว่าห้วยฝันว่าเห็น เขาใส่เบ็ดแต่เก่ามันเคยออก64แต่เบ็ดปลามันเคยออก81อันนี้ก็ได้อันนี้เป็นเบ็ดปลา เบ็ดมันเป็น6ปลามันเป็น8 68ก็ลงไปแล้ว
จ้ะ68ลงแล้วจ้ะ
เออ อันนี้ก็ความฝัน มันก็บ่อยู่กับที่ละ ทนนอนหลายกับฝันหลายเป็นว่า บางคนก็นอนบ่ฝันก็มี บางคน เป็นลูกศิษย์ลูกหามาหาว่าโอ้ยผมบ่ฝัน3 ปีแล้วนะห่วยฝันบ่ออกสิว่ะ แปลกคืออันแจ้บ่ฝันจะเกี่ยวปะนะ จักเสียจังไหนแล้วว่าแต่หนักอันนี้ก็บ่อยากฝันมันนั่งฝัน ฝันก็เว้าตามความฝัน คิวบ่คิวบ่รู้อันนี้ก็ได้ก็เป็นอยู่กับ บารมีของไผของมัน คนก็ฝันถึกคนก็ฝันบ่ถึก แต่ดวง อันนี้ก็ได้ ส่วนหน้าว่านี่ยายถาม ให้ยาย ของเงินสิขากัน
แล้วบ่สบาย
บ่สบายห้องใส่ยายยายห้องใส่ห้องแห้งก็ยาย <laughs> ยายว่า
เพิ่น
บ่เคยเห็น เด็กน้อยสู่คนนั่น
บอกเลขบ่ล่ะปู่
น้อยสู่ผู้ใหญ่ว่าซั่นน่ะ บอก35
บอกเมื่อวานนี่
นี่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 ไปไปกวนกวน35นี่
อ๋อเพิ่นบอกยายเพิ่น
เออ
บอก35
แมน
มี3กับ5ยามนาวาบอกเนาะค่ะ
แมนก็35เอาก็เอาตามนั่นแหละ35
เพิ่มมา35ตัวหนึ่ง คือน้องนาวานำโชค
35 35ผู้หญิง15เสร็จแล้ว
35กับ15บ่ค่ะปู่ เด็กผู้หญิงบ่
ผู้หญิงเนาะ
แล้วบอก35ไหม
แทนแล้วบอก35
แล้วบ่ได้บอก15บ่แม่นบ่ค่ะปู่
บ่เฮาตีเอาว่าเด็กน้อยเป็นหนึ่ง
อ๋อ เด็กผู้หญิงก็สิบ่14ซะบ่
ก็15เพราะว่า5แล้วก็1 31ไปซั่นล่ะ
31
แต่ก็แน่นอนบ่ได้ดอกไปหยังชายบ่อยากบอก
อ๋อ
กวนมื้อเช้าสิถามกันยังว่าหนีหนีหนีกวนกวนบ่มีไม่มีไม่มี
อืมเพิ่นก็ว่าไปเนาะแต่ว่าฝันเมื่อคืนนี่คือว่าฝันเห็นเบ็ด ใส่ป่า เบ็ด
แม่นเขาใส่ปลาบ่เห็นปลาว่า
บ่
เขาใส่เบ็ดปลา
เบ็ดนี่ปกติปู่ตีเป็นเลขหยังค่ะปู่
หกนั่นแหล้ว
6บ่ ก็68 ก็มี
งวดก่อนฝันว่าใส่เบ็ดกบมันออก64ถึง6หยัง64
อ๋อเบ็ดกบออก64เบ็ดปลา
กบสี่ขา
กบสี่ขาเบ็ดปลาแต่บ่มีปลา
นี่ปลามันก็เป็น 8 68
มี6มา ก็มาเอา68 63 65นะว่านี่บ่
63 65
เนาะ
53
นะว่า ให้3กับ5
53 15เป็นแต่ละของน้าว่า
ปู่คันแม่นตีเบ็ดปลานี่68ตัวเดียวบ่จ๊ะ
เบ็ดปลามันกะ68 78ก็ได้ ว่าเบ็ดมันเป็น7ก็ได้ปลาเป็น8เบ็ดเป็น6
7 บ่ 78ตัวหนึ่งบ่ 87บ่ค่ะปู่
6 กับ 7 จ้า
ตกปลาเนาะ ปลาเบ็ด
แม่น
ลางคนก็ตีเป็น7นั่นนะ
บางคนตีเป็น7คนก็ตีแต่ว่าปูนี่ตีเป็นแค่เห็นมันเป็น6
แต่ว่ามีผู้ชายเห็นผู้ชายบ่จ้ะปู่
เห็นผู้ชายสองคน
ผู้ชายสองคน
ไอ้เบ็ด
ใส่เบ็ดตกปลาแต่ว่าทันได้เห็นปลากำลังนั่งตกปลาแม่นบ่จ้ะ
บ่ใส่เบ็ดเสียบขั้นแล้วก็หนีเลยนะ
จ้ะอ๋อ เสียบดึ
นั่นเขาว่าใส่อันตกปลานี่มันตั้งหากอันนี้ใส่เบ็ดใส่ถิ่มไว้มือเศร้ามายามจังซี่
จ้ะ จ้ะจ้ะผู้ชายสองคน
แม่น
ก็สิสองเกี่ยวของอีกบ่เนาะผู้ชายก็สิบ่แม่นห้าบ่ค่ะปู่
น่ะมันก็หาแต่ผู้ใส่
58นี่เด้58 57ไปจังซี่เนาะ
ก็ลงไปแล้วว่าแม่นสิ58
ลงไปแล้วจ้ะแต่ว่า57บ่ได้ลง 57 57เลขดับล่างปู <laughs> ดับล่างปู 75ดับบน
ดับ บ่ดับ
ฮะ
บ่ดับจักแนวดอก
เอาคันชอบ 75 57เการถเนาะ
ว่าดับตัวใดออกตัวนั้นแล้วเด้
แม่นอยู่ค่ะ คันชอบ75เการถเนาะแม่นบ่ค่ะปูบ่ต้องสนดับเนาะจ้ะ
แม่น เอาโลด
ก็มีเนาะ
บ่แน่นอนจักแนว
จากที่เพิ่มมาก็มี87เนาะ
การ
แล้วก็นาวาน้องนาวานำโชคให้3553เนาะ ความฝันของปูไปลาวรอบเย็น
จ้าง
เย็นนี้ แต่ว่าเลขคำนวณมี4มี3มี2มี1มี1ไง เอา เลขดับบนไปกลับก็บอกไปแล้วดับล่างไปกลับก็ตามนี้เนาะค่ะ FC เนาะ เอา จ้ะมีอย่างอีกบ่ค่ะปูฝาก FC มื้อแลง
บ่
จ้ะ
มีเท่านั้นละ
จ้ะ เอาปูไหวพ่อใน FC มีโชคมื้อแลงเลยจ้ะ
เด้อ FC ของ โจพารวยมื้อแลงให้มีสุขมีไส้สุขทุกคนเด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็ได้สมความปรารถนาเด้อปรารถนาเงินได้เงินปรารถนาทองให้ได้ทอง ให้เงินทองหลั่งไหลเทมาได้กินได้ทาน ได้สร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างกุฏิวิหารสร้างกำแพงประตูโค้ง สร้างกฐินผ้าป่าซื้อของซื้อกองซื้อระฆังถวายวัด ฮอดเก้าวัดพุ่นเด้อกฐินเก้ากองพุ่นเด้อให้มีอายุมั่นขวัญยืน ทุกผู้ทุกคนเด้อสาธุอ้าวพรบ่หลายเอาให้ได้สมปรารถนาทุกผู้ทุกคนสาธุสาธุ
ค่ะ สาธุค่ะปู่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ แนวทางเนาะค่ะของปู่รุ่นเนาะ แนวทางเพื่อนบ้านฝาก FC แฟนช่องเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณปู่หลายๆเด้อที่ค่ะที่แบ่งปันในคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุบูสุคนที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาอยู่ตลอดนะคะก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานเด้อเฮงๆปังๆรวยๆไผกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะค่ะมื้อนี้ขอให้เฮงๆ ปังๆรวยๆเนาะค่ะไปแนวทางเพื่อนบ้านข้ามโขงไปลาว ทุกๆคนทุกๆท่านร่ำรวยเด้อจากสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ